อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเมื่อกี้พี่กบพูดถึงเรื่องของการเดินทางกลับในช่วงวันหยุดยาวนะฮะขอไปพูดถึงเรื่องการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงวันหยุดยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตำรวจก็เข้มมาตรการ10รถขมป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงวันหยุดยาวนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าในช่วงที่มีการเดินทางกลับหลังจากวันหยุดยาวนะฮะก็คือวันนี้แหละครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะฮะ
อืม
ของวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำให้ตำรวจทุกพื้นที่เนี่ยเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายจราจร10ข้อหาหลักหรือมาตรการ10รถขมเพื่อป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุนะครับและที่นี้ครับสำหรับมาตรการ10รถขมตรงนี้จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็คือ1คือรอคือไม่ขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดแน่นอน
อา
ถ้าไม่ขับเร็วโอกาสจะถ้าเกิดสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นจะสามารถบังคับรถได้ทัน
อืม ควบคุมได้ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
2สอเสือครับ
ค่ะ
คือไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรและไม่ขับรถย้อนสอนอันนี้จะเห็นในคลิปต่างๆในโซเชียลว่าคนที่ขับย้อนสอนอุบัติเหตุก็เยอะหรือคนที่ไฟแดงยังจะไปอีกเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็เขียวก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ประสานงากันได้นะครับ
ค่ะ
3ขอไข่ครับคือมีใบขับขี่คาดเข็มขัดนิรภัยและไม่แซงในที่คับขัน4คือมอม้าครับคือไม่ขับขี่ขณะเมาสุราสวมหมวกนิรภัยไม่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ปลอดภัยและไม่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถและจากการคาดการณ์ของกรมทางหลวงครับประชาชนจะเดินทางโดยรถมากที่สุดจึงกำชับให้อำนวยความสะดวกการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนพร้อมทั้งรักษามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด
อืม
-19 อย่างเคร่งครัดเหมือนกันครับแล้วในวันนี้ครับที่ทุกคนนั้นจะเดินทางกลับหลังจากวันหยุดยาวอย่าลืมว่า
ค่ะ
ง่วงไม่ขับเพราะว่าท่านอาจจะเจอการจราจรที่ปกติอาจจะขับจากโคราชมากรุงเทพแค่ประมาณ4ชั่วโมงอาจจะเบิ้ลเป็น8ชั่วโมงก็ได้นะครับเตรียมสภาพรถสภาพคนให้พร้อมย้ำหนึ่งอย่างเราเคยคุยกันแล้วว่าเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วย
อืม ค่ะ อืม อืม
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับระวังการหลับในแล้วก็วางแผนเส้นทางให้ดีนะครับเส้นทางไหนเลี่ยงได้ต้องดูว่าเคยไปไหมนะครับบันทึกข้อมูลเบอร์ติดต่อฉุกเฉินต่างๆให้พร้อมเผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับที่สำคัญอย่าลืมปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดถึงช้าหน่อยแต่ถึงชัวร์ถ้าเกิดง่วงก็จอดปั๊มแล้วก็หลับก่อนแล้วค่อยขับต่อนะฮะ